มาต่อกันที่ EP ที่ 11 จากความเดิมตอนที่แล้ว นางเอกได้รับแจ้งจากแทโฮว่าแม่ของซอนยุนเสียชีวิตลงแล้ว พอนางเอกได้ยินแบบนั้น เธอจึงเดินทางไปยังสถานที่จัดงานศพ ในเวลาเดียวกันซอนยุนที่กำลังเสียใจกับการจากไปของแม่ เขาก็หยิบโทรศัพท์ของแม่ขึ้นมาดูอะไรเรื่อยเปื่อย และตอนนั้นเองเขาก็ไปเจอกับคลิปเสียงของพ่อตอนคุยกับนางเอกที่ถูกบันทึกไว้ในมือถือของแม่ ทางด้านของนางเอก ทันทีที่เธอมาถึงสถานที่จัดงานศพ สายตาของเพื่อนๆซอนยุนก็ต่างจับจ้องมาที่เธอ ซูจินไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่นางเอกมาที่นี่ แต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร และเดินตรงไปเคารพศพแม่ซอนยุนในห้อง พร้อมกับกล่าวลั่นวาจาว่า ฉันยังยกโทษให้สามีคุณที่พรากลูกฉันไปไม่ได้ ตั้งแต่วันที่เขาพรากลูกชายไปจากฉัน ฉันก็ใช้ชีวิตเหมือนคนตายมาโดยตลอด แต่ที่ฉันมาที่นี่วันนี้ เพราะต้องการจะบอกคุณว่า ฉันจะช่วยลูกชายของคุณค่ะ อันนี้ฉันสัญญากับคุณในฐานะผู้เป็นแม่ ไม่ใช่ในฐานะที่คุณเป็นภรรยาของควันจีอุงนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าอึดอัด ซอนยุนก็ถามนางเอกว่ามาทำอะไรที่นี่ นางเอกบอกว่าเธอตั้งใจมาลาแม่เขา แต่ซอนยุนก็ไม่ยอมเชื่อ อีกทั้งยังหาว่าที่นางเอกมาที่นี่ เพราะเธออยากมาเห็นสภาพที่สิ้นหวังของเขา นางเอกขี้เกียจทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องกับซอนยุน เธอก็เลยเลือกที่จะเดินหนีไปซะ แต่ทว่าซอนยุนกลับรั้งเธอเอาไว้ เขามองไปที่นางเอกด้วยสายตาที่ว้าวุ่น ก่อนจะร้องไห้ออกมาจนนางเอกรู้สึกแปลกใจ นางเอกพูดทิ้งท้ายก่อนจะจากไปว่า ร้องไห้ออกมาเถอะ ปล่อยให้ตัวเองได้เศร้าและเสียใจบ้าง ไว้นายพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยเจอกัน หลังจากนางเอกกลับไปได้ไม่นาน เพื่อนๆของซอนยุนก็มานั่งก๊งเหล้าย้อมใจกัน ส่วนซอนยุนก็ไปนอนเฝ้ารูปหน้าศพของแม่ พร้อมกับคิดเรื่องอะไรบางอย่างในใจ ทางด้านของนางเอก พอเธอกลับมาถึงบ้านก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นรถของสามีจอดอยู่ ทันทีที่สามีเห็นนางเอก เขาก็รีบเอากล่องปริศนาในมือไปซ่อน นางเอกถามสามีว่ามาทำอะไรที่นี่ สามีอ้างว่าเขามาเก็บของที่เหลือ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปพูดเรื่องของซอนยุน ซูฮยอน คุณก็รู้ว่าพ่อเจ้าเด็กนั่นเป็นใคร เขาตั้งใจเข้าหาตั้งใจคุกคามคุณ และทำลายความสัมพันธ์ของเราสองคน เขาเป็นคนอันตรายนะซูฮยอน เขาทำงานให้คิมจุนด้วย สามีพูดยังไม่ทันจะจบดี ก็ถูกนางเอกตัดบทอย่างกระทันหัน ฉันรู้สึกลำบากใจมากเวลาคุยกับคุณ คุณควรตั้งใจทำงานของตัวเองไป ส่วนฉันก็จะตั้งใจทำงานของฉัน พอพูดจบ นางเอกก็เดินหนีเข้าห้องไปด้วยความหงุดหงิด ตัดภาพมาที่ยูริ เธอยังรู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำกับนางเอกไม่หาย ระหว่างนั้น ภาพความทรงจำดีๆในอดีต ช่วงเวลาที่เธอกับนางเอกเคยมีร่วมกัน มันก็วนมาตอกย้ำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอีก เช้าวันต่อมา แม่สามีหิ้วของพลุงพลังมาฝากแม่นางเอกที่บ้าน ก่อนจะถามไถ่อาการป่วยแม่นางเอกว่าเป็นยังไงบ้าง แม่สามีพยายามตีสนิทแม่นางเอกสุดฤทธิ์เพื่อหวังไม่ให้ความสัมพันธ์ของสองครอบครัวแตกหักทว่าแม่นางเอกกลับรู้ทัน เธอจึงพูดสวนกลับไปว่าเลิกทำแบบนี้เถอะ ฉันเคารพการตัดสินใจของลูกสาวฉันค่ะ ลูกฉันว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น แม่สามีนางเอกแย้งว่า ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ใหญ่ พวกเราควรห้ามไม่ให้เด็กๆแยกทางกันไม่ใช่หรอ แม่นางเอกไม่ตอบคำถามในส่วนนี้ แต่ถามแม่สามีนางเอกคืนกลับไปว่า ถ้านางเอกเป็นลูกสาวของเธอบ้าง เธอจะพูดแบบนี้ไหม พอแม่สามีนางเอกเจอประโยคนี้เข้าไป เธอก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกจนต้องเดินหนี พอเดินออกมาข้างนอกร้าน ก็ดันมาจ้าเอ๋ใส่นางเอกอีก แม่สามีเลยถือโอกาสนั้น ขอร้องให้นางเอกยกโทษให้ลูกชายเธอ ทว่านางเอกกลับปฏิเสธอย่างเย็นชา แม่ของฉันกำลังเผชิญกับความทุกข์ใจ ท่านอดทนเพื่อฉันมามาก ได้โปรดอย่าพูดเรื่องนั้นอีกเลยนะคะ ถ้าฉันจัดการความรู้สึกตัวเองได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นฉันจะไปพบคุณค่ะ แม่สามีไม่กล้าพูดอะไรต่ออีกเลย นอกจากบอกให้นางเอกดูแลแม่ของเธอให้ดีๆ หลังจากแม่สามีกลับไปแล้ว นางเอกก็เดินเข้ามาหาแม่ในบ้าน พร้อมกับเอาเสื้อผ้าผืนใหม่ให้แม่ลองใส่ดู ระหว่างที่แม่ทำกับข้าว แม่ก็เล่าเรื่องของซอนยุนให้นางเอกฟังไปด้วย แม่บอกว่าถ้าวันนั้นซอนยุนไม่มาช่วย แม่ต้องแย่แน่ๆ แม่อยากขอบคุณเขาที่พาแม่ไปโรงพยาบาลจริงๆ แม่เอ่ยปากชมความน่ารักของซอนยุนยกใหญ่ โดยที่แม่ไม่รู้เลยว่าซอนยุนเนี่ยแหละ คือคนที่ส่งภาพสยิวมาให้เธอกับนางเอก ตัดภาพมาที่สุสาน ทุกคนมาร่วมไว้อาลัยให้แม่ซอนยุนเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งนายกเทศมนตรีคิมจุนก็มาด้วย บรรยากาศณตอนนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้า วินาทีที่โลงศพของแม่กำลังจะถูกฝัง ซอนยุนก็ปล่อยโฮออกมาด้วยความเจ็บปวด จนเพื่อนๆต้องรีบเข้ามาปลอบเขา หลังจากพิธีการทั้งหมดเสร็จสิ้น ซอนยุนก็เดินมาส่งแขกทุกคนที่รถ เขาเอ่ยปากขอบคุณนายกเทศมนตรีคิมจุน ที่สละเวลามาร่วมไว้อาลัยให้กับแม่เขา ทั้งๆที่เขายังยุ่งๆอยู่กับการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีคิมจุนตอบกลับไปว่า เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก ฉันบอกแล้วว่าจะทำหน้าที่พ่อให้นาย จากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องแม่ของซอนยุน ฉันได้ยินว่าแม่นายฟื้นขึ้นมาแป๊บหนึ่ง เธอได้พูดอะไรบ้างหรือเปล่า ซอนยุนปฏิเสธไปว่าไม่ ผมไปดูใจแม่ไม่ทันครับ พอนายกเทศมนตรีคิมจุนได้ยินแบบนั้น เขาก็บอกให้ซอนยุนปล่อยวางเรื่องแม่ซะ นายผ่านอะไรมามากเพื่อดูแลแม่ที่ป่วย จากนี้ก็ทำใจให้สบายเถอะ จังหวะที่นายกเทศมนตรีคิมจุนหันหลังกลับไป ซอนยุนก็พูดสวนขึ้นมาว่า เขาอยากรู้เรื่องอุบัติเหตุของแม่มากกว่านี้ อีกฝ่ายที่ได้ฟังก็ถึงกับหยุดชะงัก แต่เขาก็ไม่คัดค้านอะไร อีกทั้งยังบอกให้ซอนยุนตามสืบเรื่องของแม่เขาให้ถึงที่สุด ถ้านายมีอะไรก็โทรมาหาฉันได้เสมอ พอพูดจบ เขาก็เอามือไปแตะไหล่ซอนยุนเบาๆ ก่อนจะเดินกลับไปที่รถ และพึมพำกับเลขาสาวว่า เรื่องมันก็จบไปแล้ว ทำไมเจ้าเด็กนั่นถึงยังไม่ยอมเลิกราอีก สงสัยเขาจะไม่สบายใจที่แม่ตาย ทางด้านของซอนยุน เขาเอ่ยปากขอบคุณเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆคอยอยู่ช่วยงานศพแม่ของเขา จนทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ซูจินถามซอนยุนว่าอยู่คนเดียวไหวไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหมซอนยุน ซอนยุนปฏิเสธไปว่าไม่เป็นไร เขาพยายามทำตัวเข้มแข็งเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อน แต่พออยู่ตัวคนเดียว ความอ่อนแอที่เขาปกปิดไว้ก็ค่อยๆเผยออกมา ซอนยุนเปิดฟังคลิปเสียงที่พ่อคุยกับนางเอกอีกครั้ง และตอนนั้นเอง เขาก็เริ่มสับสนกับตัวเองแล้วว่าจะเอายังไงต่อกับนางเอกดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาโกรธแค้นนางเอกอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะนางเอกมาทำลายครอบครัวที่อบอุ่นของเขา มันเลยทำให้เขาตัดสินใจเลือกเส้นทางที่มืดมนให้กับตัวเอง เขายอมลาออกจากการเป็นนักศึกษาแพทย์ เพียงเพื่อสิ่งเดียว นั่นก็คือการได้แก้แค้นนางเอก ในตอนนั้นเขาคิดแค่เพียงเท่านี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง และมันไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย ซอนยุนนอนคิดเรื่องเหล่านี้วนไปซ้ำๆ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายวัน เขาก็ยังคงอยู่ในชุดชุดเดิม และไม่ยอมลุกออกจากเตียงไปไหน เพื่อนๆมาเคาะเรียกที่ประตูเขาก็ไม่ยอมลุก ถามอะไรไปเขาก็ไม่ยอมตอบ เขาจมดิ่งอยู่กับความสับสนของตัวเองอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งนางเอกปรากฏตัวขึ้น เขาถึงได้พาตัวเองออกมาจากจุดนั้น นางเอกหวังดีทำข้าวต้มร้อนๆมาฝากซอนยุน แต่ดูเหมือนซอนยุนจะไม่อยากกินอะไรเท่าไหร่ แต่เขาอยากรู้มากกว่าว่านางเอกไปรู้เรื่องอะไรมาบ้าง นางเอกตอบกลับไปว่า รอให้นายตั้งสติได้ก่อน แล้วฉันจะบอกเรื่องทุกอย่างให้นายฟัง เมื่อซอนยุนได้ยินแบบนั้น เขาเลยใจอ่อน ยอมกินข้าวต้มร้อนๆที่นางเอกทำมาให้ เช้าวันต่อมานางเอกตั้งใจว่าจะมาทานข้าวกับแม่ที่บ้าน แต่พอไปถึงที่นั่น กลับเห็นแม่นั่งซึมเศร้าไม่ยอมพูดยอมจาอะไร นางเอกไม่อยากเห็นแม่เป็นทุกข์แบบนี้ เธอก็เลยพาแม่ออกมาสูดบรรยากาศข้างนอก และก็ต่อด้วยการพาแม่ไปทำเล็บสวยๆ ตัดภาพมาที่ซูจิน เธอมาหาแทโฮเพื่อจะขอโทษ เรื่องที่เธอแซงตีสนิทกับเขา เพื่อหวังจะล้วงเอาข้อมูลของนางเอก แทโฮรีบลุกหนีซูจินอย่างไว และบอกว่าค่อยคุยกันวันหลัง เดี๋ยวเขาโทรติดต่อไป ซูจินที่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจเลยสักนิด ว่าแทโฮจะโทรมาหาเธออีกทำไม ทั้งๆที่เธอทำกับเขาถึงขนาดนี้ แทโฮพูดแค่สั้นๆว่า ผมรู้ครับว่าคุณหลอกผม แต่ผมก็ยอมให้คุณหลอกอยู่ดี ดูเหมือนว่าตอนนี้แทโฮจะตกหลุมรักซูจินเข้าให้แล้ว ทางด้านของนางเอก หลังจากเธอพาแม่ไปช้อปปิ้งและเสริมสวยเสร็จ เธอก็พาแม่มากินปิ้งย่างอร่อยๆต่อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการพาแม่มานั่งชมวิวที่ร้านหรู ซึ่งเป็นร้านที่เธอกับสามีเคยมาเดทกัน นางเอกมองออกไปด้านนอกกระจก ก่อนจะหวนนึกถึงวันเก่าๆ ตอนที่เธอมาที่นี่กับผู้เป็นสามี ในขณะที่บรรยากาศกำลังเป็นไปด้วยดี แม่ก็สังเกตเห็นสีหน้านางเอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม่เลยถามกลับไปว่ามีอะไรจะบอกแม่ไหม นางเอกนั่งครุ่นคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะรวบรวมความกล้า และบอกกับแม่ไปตรงๆว่า คนที่ส่งภาพสยิวมาให้แม่กับเธอ เขาคนนั้นก็คือซอนยุน เด็กหนุ่มที่พาแม่ไปส่งโรงพยาบาลนั่นเอง พอแม่ได้ยินแบบนั้นแม่ก็ช็อกมาก ในขณะเดียวกันแม่ก็รู้สึกผิดด้วย ที่ปล่อยให้นางเอกเก็บความเจ็บปวดทั้งหมดไว้คนเดียว นางเอกพูดกับแม่ทั้งน้ำตาว่า ตอนแรกเธอเกลียดซอนยุนมาก เพราะซอนยุนเป็นลูกของคนที่ทำร้ายลูกเธอ แต่พอเธอมาเห็นซอนยุนในสภาพที่สิ้นหวัง เธอก็อดที่จะสงสารเขาไม่ได้เหมือนกัน หนูอยากให้ทุกอย่างมันจบลงสักทีค่ะแม่ หนูกลัวมาก กลัวว่าทุกอย่างจะพังทลายลง แม่เก็บคำพูดของนางเอกมาครุ่นคิดทั้งคืน และทันทีที่เธอตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ เธอก็บอกกับนางเอกว่า อย่าไปเกลียดซอนยุนมากนักเลย เขาก็น่าสงสารเหมือนกัน และแม่ก็ค่อยๆผล็อยหลับไป หลังจากนั้นไม่นาน ซอนยุนก็โทรติดต่อมาหานางเอก เขาเปิดไฟล์บันทึกเสียงในมือถือแม่ให้นางเอกฟัง พร้อมกับถามนางเอกด้วยความสงสัยว่า คุณมาคอยดูแลผมทำไม นางเอกเล่าว่าตอนที่เธออยู่ในเรือนจำ เธอเอาแต่คิดถึงลูกที่จากไป และก็โกรธแค้นคนที่ทำร้ายลูกของเธอ แต่วันหนึ่งเธอก็ได้รู้ว่า คนคนนั้นที่เธอโกรธแค้น เขาก็มีครอบครัวเหมือนกัน ตั้งแต่วันนั้นความคิดของเธอก็เลยเปลี่ยนไป และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นางเอกคอยดูแลซอนยุน ซอนยุนพูดกับนางเอกทั้งน้ำตาว่า เขารู้อยู่แล้วว่านางเอกเจ็บปวดเหมือนกับตกนรก เพราะเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกับเธอ แต่ต่างกันตรงที่เขาหันหลังให้กับมัน เพราะเขาคิดว่าการที่ทำแบบนี้ เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เช้าวันต่อมา นางเอกยังคงไม่ละความพยายามที่จะสืบหาเบาะแสในคดีแม่ของซอนยุนเธอโทรไปขอรูปภาพอุบัติเหตุจากนักข่าวสาว และไม่นาน เธอก็ได้รับรูปภาพเหล่านั้นตามที่ขอ เธอนั่งไล่ดูรูปเหล่านั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอความผิดปกติในรูปรูปหนึ่ง ด้วยความที่นางเอกอยากยืนยันอะไรบางอย่าง เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากทนายคัง ให้เขาช่วยวิเคราะห์รูปต้องสงสัยใบนั้นให้หน่อย พอทนายคังดูรูปใบนั้นแล้ว เขาก็รู้ได้ในทันทีว่า อุบัติเหตุนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา เป็นการจงใจก่อเหตุ 90%เมื่อผลลัพธ์เป็นไปตามที่นางเอกคาดหมาย เธอจึงขอให้ทนายคังช่วยอะไรเธอบางอย่าง ตัดภาพมาที่ซอนยุน เขาหนีไปพักใจที่อื่นมา2-3วัน แต่พอเขากลับมาถึงบ้าน กลับพบว่าข้าวของในบ้านไม่ถูกวางไว้ที่เดิม จังหวะนั้นซอนยุนคิดแล้วว่าต้องมีคนแอบเข้าบ้านเขาแน่ๆ เขาเลยขอให้เพื่อนมาช่วยเช็คให้หน่อย ว่าภายในบ้านมีกล้องหรือเครื่องดักฟังหรือเปล่า พอเพื่อนตรวจเช็คทุกซอกทุกมุมแล้ว ผลปรากฏว่าไม่พบความผิดปกติใดๆ ซูจินถามซอนยุนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทำอะไรแบบนี้ ซอนยุนเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เขาคิดว่ามีคนแอบเข้ามาในบ้านเขา แต่ดูจากการที่บุคคลนั้นไม่ได้ติดกล้องแอบถ่ายหรือเครื่องดักฟัง นั่นก็แสดงว่าเขาเข้ามาหาของอะไรบางอย่าง ในขณะที่ซอนยุนกำลังครุ่นคิดเรื่องนี้ ซูจินก็เพิ่งนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ เธอเลยรีบบอกซอนยุนว่าก่อนที่แม่เขาจะเสีย ท่านได้พูดอะไรบางอย่างทิ้งท้ายไว้ด้วย และซูจินก็พูดประโยคปริศนานั้นออกมา ทันทีที่ซอนยุนรู้คำตอบนั้น เขาก็รีบโทรไปนัดเจอกับนางเอก พอทั้งคู่เจอหน้ากัน ซอนยุนก็เปิดฉากถามนางเอกก่อนเลยว่าทำไมเธอถึงบอกว่าแม่เขาไม่ได้ประสบอุบัติเหตุธรรมดา สรุปแล้วเรื่องมันยังไงกันแน่ นางเอกเล่าให้ซอนยุนฟังว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่คนขับชะลอรถไม่ทัน แต่เขารออยู่บริเวณนั้นพักหนึ่งแล้ว เขารอให้แม่ซอนยุนเดินไปถึงที่นั่น จากนั้นเขาก็จัดการปลิดชีวิตแม่ซอนยุน และจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาทั่วไป พอพูดจบ นางเอกก็ยื่นข้อมูลและหลักฐานต่างๆให้ซอนยุน เพื่อให้เขานำไปดำเนินการต่อ ซอนยุนถามนางเอกด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าทำไมคนขับรถต้องฆ่าแม่เขาด้วย นางเอกบอกว่ามีคนจ้างวานเขา และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือนายกเทศมนตรีคิมจุนนั่นแหละ ซอนยุน นายรู้อยู่แล้วนี่ว่าเป็นฝีมือของคิมจุน แล้วนายมีเหตุผลอะไรหรอ ถึงได้ทำงานให้กับเขา ทั้งๆที่นายก็รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว เมื่อความลับที่ซ่อนไว้ถูกเปิดเผย ซอนยุนก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียว และ EP ที่ 11 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และมาเม้าท์มอยกับแอดได้นะคะ แล้วมาลุ้นกันต่อใน EP หน้าสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ